กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ริงก็จะมารีวิวอัปเดตอีเวนต์ร้านค้าตัวใหม่ผมกับร้านค้าพาเหรดเครปสุดขั้วฉลองเทศกาลคริสต์มาสรวมตัวแก๊งซันต้า เอาละเราก็มาดูดีกว่าผมว่าร้านค้านี้เนี่ยของรางวัลในกล่องล่าสุดนี้จะมีอะไรแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย โดยสำหรับในร้านค้านี้ผมก็จะมีกล่องพิเศษที่เป็นกล่องเก่าๆเนี่ยกลับมาวนขายใหม่ลดราคาพิเศษให้ผมแบบครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะรวมทั้งหมด เจ็ด กล่องด้วยกัน และถ้าเกิดเพื่อนๆผมซื้อครบ ห้าสิบ กล่องเพื่อนๆก็จะปลดล็อกอ่ากติกาผมสามารถเข้าไปเลือกซื้อตัวละครพิเศษซันต้าได้ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัวให้เพื่อนๆได้เลือกกันเลย มาเริ่มกันกับกล่องแรกเลยผมกับกล่อง Deep Squid อ่าซึ่งกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องปลาหมึกครับผมสมชื่อเลยจะมี skin ของปืน Man O' War ลายปลาหมึก skin ปืน พี พี หนึ่งเก้า ไม้เบสบอล ตัวไซโลบูมผมระบบเยื่องแข็งอ่าแล้วก็ชามตุ้งติ้งน้องปลาหมึกที่แบบสไตล์แบบปั่นๆหน่อย มีอันที่เท่หน่อยผมก็จะเป็นตัว Calling Card Deep Sea Battle กรอบรูปโปรไฟล์ผม ไอ พี แล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆ ก็เอาจริงกล่องนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดเท่าไหร่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าข้ามได้ก็ข้ามนะ เพราะว่าลายมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันไม่ใช่ปืนแบบ skin ที่เปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นเอกลักษณ์นะ ถัดมากับกล่องที่สองครับผมกล่อง Fear and Ember อันนี้ก็จะมีตัวละครเซนนะผมนี่เป็นแบบสไตล์แบบนักรบแบบเท่ๆผมใส่หน้ากากกันแก๊สพิษ มี skin ปืนด้วยเอกลักษณ์ครับผมกับปืนไทยยี่ห้าลายปีศาจนี้แบบสีดำๆอ่ะแล้วก็ตัดด้วยโทนสีแดงๆลาวาลาวาลายเสริมครับผมอ่ะก็จะเป็นลายที่เป็นแบบอืม ดี เอ็น เอ ป่ะ <laughs> ก็ดูแปลกดีครับผม แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าน่าสนใจอยู่นะ เพราะว่าเซ็ตกล่องนี้อย่างที่บอกไปว่ามันลดราคาผม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะราคามันจะถูกกว่าปกติมากๆ ก็ถ้าเกิดโชคดีเปิดมาได้ตัวละครนี้ก็โอเคเลยผมได้ skin ปืนไทยยี่ห้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับกล่องเซ็ตเหล่านี้นะ นี่แล้วก็มี emote ครับผมท่าใหม่ พวกสติกเกอร์นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ Calling Card Profile แล้วก็พวกอวตารครับผม ถัดมากับกล่องที่สาม กล่องโรเดริกอ่าสำหรับกล่องนี้ก็จะมี skin ของปืน คิว คิว เก้า แบบที่แบบ อื้อหือ เท่จัดหือถือว่าโอเคผมสายสะสมก็ไม่ควรพลาดสำหรับ skin ตัวนี้ มีตัวละครผม Merce Combat Link อ่าซับคอร์ดแบบนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ cyberpunk ครับผมอ่าใครที่เล่น Cyberpunk มามันจะมีตัวตำรวจอะที่เวลาเราดาวขึ้นมาผมก็อารมณ์ประมาณนั้นเลยผมแบบเท่ๆ cool ๆเจ๋งๆมีชามครับผมอ่า skin ปืนเสริมก็จะมี skin คลาสประมาณนี้นะอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งกล่องที่น่าเปิดเหมือนกันนะผมเพราะว่ามีทั้งตัว คิว เก้า แล้วก็มีทั้งตัวละครผมที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแล้วก็เท่เหมาะเลยกับสไตล์เกมยิงปืนนะก็ไม่ควรพลาดเลยสำหรับซีรีส์กล่องตัวนี้นะ อ่าเป็นพวกของเสริมก็จะมีตามนี้เลย Calling Card โปรไฟล์กรอบรูป อ่ามี emote แถมด้วยนะ ถัดมากับกล่องที่สี่ผมกล่อง Aqua อ่ากล่องดำน้ำจะมีในส่วนของตัวละครรีคอนผมชุดมนุษย์กบเฮ้ย <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็เฟี้ยวผมใครชอบแบบสไตล์ทีมทหารมาแล้วนะ อันนี้คือทีมทหารหน่วย ซีเลยผมแบบชุดมนุษย์กบแบบเท่ๆเอออันนี้ถือว่าเป็นกล่องที่สายศพซะผมผมควรเก็บเหมือนกันถือว่าเท่ไม่หยอกเลยสำหรับ skin ตัวนี้ skin ปืนนะผมก็เป็นของตัว เอ จี อาร์ ห้าห้าหก แต่อันนี้ก็ skin แบบธรรมดาธรรมดานิดนึงผมไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่เพราะว่ามีตัวละครเด่นแล้วนี่เคฟพวก epic เสริมนะผมลายก็จะเป็นประมาณนี้ผม skin แบบสีฟ้าๆหน่อยจะมีปืน เอ็ม สี่ มี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง มีลายมีดระเบิด flashbang โดดร่มแล้วก็โดดร่อนในโหมดของ Battle Royale สติกเกอร์อ่า Calling Card Profile ต่างๆมี emote ท่าใหม่อ่าท่าแบบว่าว่ายน้ำผมบนอากาศเฮ้ย โอ้อันนี้ท่าก็ถือว่าใช้ได้นะปันๆดี อ่ามีในส่วนสติกเกอร์โปรไฟล์ไอคอน Calling Card แล้วก็กรอบรูปตามนี้เลยนะสำหรับเซตกล่องนี้ถือว่าน่าเปิดเลยละครนี่นี่รีคอนน่าสนใจอยู่นะ กล่องที่ห้าอ่ายาดบริดจ์เมกา อ่ากล่องนี้อ่ามีตัวละครนะผมที่โอ้โหทีมนี่แมสแม็กมาแต่ไกลเลยผมหน้าแบบใส่หน้ากากขาว โคตรดุนี่มันสไตล์แบบฆาตกรวะเนี่ย <laughs> เออถือว่าแปลกแปลกดีผมมี skin ปืนเสริมด้วยของปืนเคส พี สี่สิบห้า แบบเลื่อยสไตล์แมดแม็ก เฮ้ย อันนี้ skin เคส พี สี่สิบห้า สวยนะถือว่าน่าดูเลยผมไปใส่กับพวก Battle Pass เก่าที่มันมีตัวละครแม็กแม็กเนี่ยคือโคตรเข้าเลย สองเสริมอื่นๆนะผมเป็น skin โอเดนอันนี้ก็ลายธรรมดาธรรมดา Echo ดี สิบสาม อ่าตัวโอ้โหอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะผมตุ้งติ้ง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลูกระเบิด มอเตอร์ไซค์ระเบิดไซโรบูม Calling Card Epic อ่าแล้วก็ตามด้วยสติกเกอร์ Ultra ผมโปรไฟล์ที่เป็นระดับ rare โอ้สติกเกอร์หมานี่ก็สวยอยู่นะกรอบรูปก็ใช้ได้แล้วก็ emote นะผมถ้าอ่านั่งสมาธินะ นี่ตัวลอยกลางอากาศด้วย ถัดมากับกล่องเซตที่หกกล่อง Sharp Edge อ่ากล่องนี้ก็จะมี skin ของปืน เอ็ม สี่ ผม skin ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่เป็น เอ เค ไม้ เอ้ย อันนี้สวยนะ เอ เค ไม้นี้สวยอยู่ครับผม ใครชอบแบบ skin เอ เค แบบคลาสสิกคลาสสิกก็ใช้ได้เลยสำหรับสายสะสม skin มีด อ่า ลายเขียวๆหน่อย แล้วก็ระเบิด อันนี้ก็ถือว่าของอาจจะดูธรรมดานิดนึงครับผมที่น่าสนใจก็จะมีตัว เอ เค สี่สิบเจ็ด นี่แหละ อ่า กับตัว เอ็ม สี่ นะ แล้วก็จบด้วยกล่องสุดท้ายกล่องที่เจ็ดกับกล่องทุนด้า อ่า กล่องนี้ก็จะมีตัวละครแบบ skin หน้าหนาวหน้าหนาวหน่อยครับผม กับตัว Otter Snow Diff นี่ ใครชอบตัวละครแบบลุยหิมะ อ่า ตัวนี้ก็น่าจัดอยู่ skin เสริม อ่า ก็จะมีตัวปืน เอช จี สี่สิบ ของ epic ทั่วไปผม อ่า ก็จะเป็นลายประมาณนี้ ผมน่าจะเป็น อ่า ลายของตัวแล้วเนี่ยดูไม่ออก <laughs> มีปืนเลเนติ อ่า มีตัว Ice Axe มีระเบิดไซโลบูม โดดล่ม โดดล่อนในโหมด Battle Royale ชามครับผม ตุ้งติ้งไขควง สเปรย์ระดับ Epic อ่า พวกสติ๊กเกอร์ อ่า โปรไฟล์ ไอคอน ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่า กล่องนี้เนี่ยที่น่าสนใจผมก็เป็นตัว emote นี่แหละ มันเอาไว้สำหรับคนที่ชอบแบบทำคลิปมีมีอะไรพวกนี้เนี่ย เอา emote แบบไปตีก้นตัวละครสาวได้นะ เออ ก็ถือว่าน่าจัดอยู่ อ่า โดยสำหรับในเซตนี้ทั้งหมดทั้งเจ็ดกล่องเนี่ย กล่องที่แนะนำครับผมก็จะมีสองกล่อง อ่า ก็คือกล่องขวาบนสุด อ่า กับกล่องที่เป็นซ้ายล่างสุดครับผม สองกล่องนี้ มนุษย์กบกับตัวละครนะผมที่เป็นสไตล์แบบ cyberpunk อ่า อันนี้ค่อนข้างที่จะแนะนำเลยครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้จะซื้อกล่องอะไรดี ก็เอาจริงๆเนี่ยอยู่ที่ความชอบเพื่อนๆ เพราะว่ากล่องนี้อย่างที่บอกไปว่ามันลดราคาเยอะมากเลยนะ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะผมลดไปแบบครึ่งต่อครึ่ง ก็ใครสะดวกอันไหนก็จัดได้อันนั้นเลย แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อกล่องครับผม อ่า ครบทั้งหมด ห้าสิบ กล่อง อ่า มันก็จะมีการปลดล็อกตัวละครพิเศษที่อยู่ตรงกลาง สังเกตว่าก็จะเริ่มขึ้นภาพมาให้ดูแล้วนะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวให้เลือกด้วยกันนะผม สามารถซื้อเกินได้นะ อ่า เกิน ห้าสิบ อันได้ก็จะปลดล็อกเหมือนกัน โดยตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงครับผม ก็คือตัวกล่องเนี่ยมันจะเด้งเข้าช่องจดหมาย ก็พยายามอย่าเพิ่งซื้อทีเดียวเกิน หนึ่งร้อย กล่อง ไม่งั้นมันจะมีบั๊กครับผม อ่า ก็ประมาณนี้เลยผม เก็บครบเปิด ห้าสิบ อันก็ค่อยๆทยอยทยอยกดเปิดเอากันนะ โดยรวมๆเนี่ย ห้าสิบ กล่องรวมกันก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย cp ผมในการเริ่มการปลดล็อกของตัวละครทั้งสามตัว ก็ตัวละครสามตัวนี้พี่ลิงก็เคยมีแล้วอยู่สองตัวผมก็จะมาซื้ออีกตัวหนึ่ง ก็กดไปเลยปุ๊บ อ่า สังเกตว่าจะมีราคาดีลพิเศษผมสำหรับตัวละคร ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย cp ด้วยกัน อันนี้ก็จัดมาเลยผม อ่า พี่ลิงขาดพอดีนะ ก็สามารถปลดล็อกตัวละครได้ในราคาที่ถูกกว่าไปเปิดกล่องนอกนะ เริ่มจากโมเดลตัวละครตัวแรกกับตัวละครแวนการ์ด อ่า แวนการ์ดในชุดของคริสต์มาสนะผม นี่ผู้ช่วยซานต้า อ่า ถือปืนแบบสไตล์คริสต์มาสไปด้วยก็ถือว่าเข้าท่าอยู่เท่ๆผมสไตล์นี้นะ ก็ใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะผม ราคา หนึ่งพันแปดร้อย อ่า ในการปลดล็อกตัวละครหรือซื้อตัวละคร ถัดมาตัวที่สองครับผมกับพี่ซันต้ารีเปอร์นี่ผมเป็นคนซันต้าไม่ชอบครับผมคราวนี้เป็นสไตล์ look ครับผมเป็นซันต้าที่เป็นหุ่นยนต์ที่มาพร้อมกับกระเป๋าหลังโอ้โหของเต็มตัวไปหมดเอออันนี้ก็ถือว่าเฟี้ยวดีสำหรับคนที่ชอบซันต้าแบบ look ใหม่ๆนะก็น่าจัดอยู่สำหรับตัวละครตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยคนสุดท้ายผมกับซันต้าสกายร่าคราวนี้เปลี่ยนเป็นซันต้าที่เป็นผู้หญิงครับผมนี่ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่ มาในแนวชุดแบบ <laughs> นักดับเพลิงเว้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะผมเป็นซันต้าหญิงครับผมใครสนใจก็เลือกจัดได้เหมือนกันนะผมก็จะมีทั้งหมดสามตัวนี้เลยให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกแลกซื้อกันได้นะใครชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น โดยรวมก็ประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว Event Shop ตัวใหม่ที่จะมาขายชุดของผมเซ็ตกล่องในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึง skin นะผมของเราซันต้าในปีต่างๆให้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่พลาดในปีก่อนๆก็มาตามเก็บได้ในอีเวนต์ตัวนี้ในราคาที่ย่อมเยานั่นเอง และก่อนจากกันไปเพื่อนๆนะผมชอบตัวละครไหนมากที่สุดหรือว่ากล่องไหนมากที่สุดในทั้งหมดในอีเวนต์นี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ดิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ